ทุกคนคะ คลิปนี้นะคะ ขายที่ดินพร้อมผู้เช่าค่ะ ตั้งอยู่ที่มาบตาพุดจังหวัดระยองนะคะ อยู่ในซอยสุขุมวิท สิบเก้า จังหวัดระยองค่ะ เนื้อที่รวม หก ไร่ หนึ่ง งานกับ สี่สิบสอง ตารางวาค่ะ ลักษณะที่ดินถมแล้วนะคะ ด้านหลังปลูกเป็นรีสอร์ทค่ะ เป็นรีสอร์ทให้เช่านะคะ ด้านหน้าเป็นร้านค้าค่ะ แปลงนี้หน้ากว้าง ยี่สิบแปด เมตรนะคะ ลึกประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตรค่ะ นี่นะคะ ถนนสุขุมวิท สิบเก้า ค่ะ เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างถนนสุขุมวิทของจังหวัดระยอง ไปถนนสาย สามสิบหก นะคะ ด้านหน้าของที่ดินนะคะ มีผู้เช่ามาทำธุรกิจคาร์แคร์แบบหยอดเหรียญค่ะ แล้วก็ร้านอาหารทะเลนะคะ มีพื้นที่บริเวณอื่นๆไว้ให้เช่าเยอะแยะเลยค่ะ ใครที่สนใจทำธุรกิจนะคะ หรือว่าจะซื้อที่ดินไว้สำหรับการให้เช่าระยะยาว หรือว่าจะเก็งกำไรนะคะ ก็แวะเข้าไปชมที่ดินแปลงนี้ได้เลยค่ะ ทำเลที่ดินนะคะ อยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทระยองนะคะ ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ระยะทาง สาม กิโลเมตร อยู่ใกล้กับถนนสาย สามหนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ ของจังหวัดระยอง ห่างประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ไปถนนสาย สามสิบหก นะคะ ระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ แปลงนี้ถมดินเต็มพื้นที่แล้ว ตั้งขายราคาไร่ละ สามล้านแปดแสนบาท ยังมีบ้านสวยๆ และที่ดินดีๆ มารีวิวให้ชมกันอีกนะคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ